สวัสดีครับ ก็มาอยู่เกม Roblox Map Toilet Tower Defense นะครับ ผมท็อปสอดแห่ง Channel G2 เกียนก็จะพามาทัวร์ map นี้นะครับ คลิปนี้ผมก็จะพามาดู unit ตัวที่ทุกคนต้องมีสำหรับมือใหม่หรือมือเก่าก็ได้นะครับสำหรับผมมือเกือบเก่านะครับ ก็ชอบเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่ามันเป็น unit ที่แบบค่าตั้งก็ไม่ได้แพงนะครับ เริ่มต้นต้อง 777 นะครับแล้วคนที่เพิ่งมาเล่น map นี้นะครับ ผมแนะนำให้ไปหามาได้นะครับ ก็คือเราจะต้องมี จะเรียกว่าใบสีเขียวหรือดอกเขียวแล้วกันครับ ดอกเขียวจำนวน 100 นะครับ ให้ไปแลกมาเลยนะครับมาเข้าเรื่องกันเลยครับ เริ่มแรกครับ สิ่งที่เราจะต้องมีก็คือ 1 เลยครับ ตัวฟาร์มตังตัว Santa TV Man นะครับ หาได้จากไหนนะครับ ไปซื้อตลาดกลางครับ แล้วก็ต่อไปก็ไปไถเพื่อนก็ได้ครับ เมื่อเรามี 2 ตัวนี้ใช่ไหมครับ เราก็จะผ่านด่านระดับ Nightmare ได้เลยครับ ไม่ว่า Nightmare Hard Normal หรือ Easy นะครับ ผ่านได้หมดทุกด่านนะครับ เนื่องจากตอนนี้ตัวที่ชื่อว่า
Leprechaun!
นั่นแหละครับ ตัวนี้เป็นตัวที่โคตรจะ OP สำหรับผมนะครับ ก็คือเป็นตัวที่แบบเริ่มแรกนะครับ ถึงแม้ค่าวางเริ่มต้นจะตอง 7 นะครับ 777 นะครับ แต่ถ้าเรามีตัว Santa TV Man เราเพียงแค่วางตัวฟาร์มตังให้ครบ 3 ตัวนะครับ แล้วก็รอมอนนะครับ ให้แบบไหลมาครบก่อนนะครับ แล้วแบบพอเงินวางเกิน 77 เฮ้ย 777 ขึ้นไปนะครับ เราก็วางเลยนะครับแต่คลิปนี้ผมจะลองวางตัว Leprechaun <laughs> ไม่รู้ออกเสียงถูกครับ น่าจะถูกแหละ ผมเอาไปลองแบบไป gen เสียงนะครับ เขาออกเสียงแบบนี้นะครับอย่าง step ผมตอนนี้นะครับ ที่แบบผมลองก็คือ ผมจะอัพตัวนี้ก่อนนะครับ นี่ตัว Leprechaun Camera Woman ให้เต็มก่อนนะครับ จากนั้นผมก็จะเอาตัว buff ตัวที่ชื่อว่า Another Camera Man นะครับ ถ้าออกเสียงผิดขออภัยนะครับ แล้วก็ตัว Attack DJ ไม่ใช่ Attack เลยตัว buff Attack นะครับ DJ Speaker Man นะครับ เอามา buff ด้วยนะครับ อันนี้คือผมทดลองนะครับ ลองครั้งแรกเลยครับ ว่ามันจะเร็วขึ้นไหมครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่ แต่ก่อนที่ผมจะวางตัว buff นะครับผมจะอัพตัว Leprechaun Camerawoman ให้เต็มก่อนนะครับนี่ครับ แล้วผมก็แบบสลับแบบอัพตัว Santa TV Man ไปด้วยนะครับนี่ ตอนนี้ก็อัพเต็มแล้วนะครับ พออัพเต็มใช่ไหมครับผมก็วางนะครับเห็นไหมครับเห็น cooldown นะครับมันจะลดลง นิดหนึ่งนะครับแต่นิดหนึ่งของเขามันมีผลนะครับใน map นี้คือถ้า cooldown ยิ่งน้อยยิ่งยิงเร็วมากๆนะครับเพียงแค่จุด 0.11111 มีผลนะครับ นี่ครับ แต่ตาเราอาจมันจะอาจมองแบบ ไม่เร็วมากนะครับแต่ตามจริงมันโคตรเร็วนะครับมันมีผลนะครับเขาถึงแบบพวกคนโหด หรือพวกระดับที่แบบลงเอาของรางวัลในระดับ Endless Mode ไม่ใช่ระดับนะครับลง Endless Mode เขาจะพยายามหาตัวพวก buff เช่นไอตัวชื่อว่าอะไรนะตัวม่วงครับดีเจอ่ะสักอย่างอ่ะตัวนั้นผมยังหาไม่ได้เลยเปิดกล่องก็หาไม่ได้ครับเดี๋ยวต้องสะสมเพชรไปซื้อมาแล้วครับอ่ะมาต่อครับนอกเรื่องนี่ครับผมได้ทำการแบบลอง buff ดูนะครับเอาทั้ง buff attack แล้วก็ buff DJ นะครับจากนั้นก็พอแบบ อัพ buff 2ตัวนี้เต็มแล้วใช่ไหมครับผมก็อัพตัวเลบิชันเอ้ยเลบิคุณ โอ้ย เลบิคุณให้มัน อยู่ในวงของ buff attack นะครับ ให้แบบเต็มอ่ะ อันนี้ที่ผมลองแบบนี้ก็เพราะว่า unit ที่ ชื่อ DJ Speakerman แล้วก็ตัว Announcer Camera Man นะครับสองตัวนี้สามารถหาซื้อได้ในตลาดกลางครับเป็นราคาที่ไม่แพงครับและเป็น unit ที่ผู้เล่น ใหม่หรือเก่าหรืองบเพชรไม่เยอะสามารถซื้อหรือไปไถเพื่อนมาได้นะครับเพราะว่า unit มันมีค่อนข้างเยอะนะครับแต่ไอตัวที่สีฟ้านะครับชื่ออะไรนะ Announcer Camera Man นี่จะยังมีไม่เยอะนะครับนี่ครับ นี่มาดูนะครับเวมา10นี่ครับว่า ตัว Camera Woman ที่ชื่อเลเบชานเป็นยังไงนะครับ 15.43 นะครับทั้งที่แบบตอนที่ผมเล่นนะผมวางแบบ พิถีพิถันนะครับมันไม่อยู่ในวงอ่ะแล้วก็ไม่อยู่ข้างหน้านะครับบางทีก็ทำให้ผมเสียเวลาครับนี่ครับ ได้มาแล้วนะครับต่อไปผมก็จะทำการเปิดไหแม่นาคนะครับชื่อ St. Patrick Day นะครับนี่ครับ <laughs> โอ้ย เสียงหัวเราะอย่างนี้ก็คือทราบผลนั้นนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ โอ้ยเดี๋ยวผมต้องดองไหแม่นาคสักเป็นพันหรือเป็นหมื่นหมื่นจะถึงไหมล่ะกลัวอาทิตย์หน้าก็จะเอาออกแล้วนะครับนี่ครับ ไปดูกันเลยครับ <laughs> มาแล้วผมก็ จะเปิดไหแม่นาคให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง <laughs> โอ้ย ถึงกับฮาเลยครับ เมื่อเราเปิดตรงนี้ไม่ได้นะครับเราก็จะทำการเปลี่ยนที่นะครับ อย่าไปเปิดตรงคนเยอะมากๆนะครับเพราะว่ามันจะแบบเปิดไม่ได้นะครับมันจะบอกว่า พื้นที่ มันมีเขาเรียกอะไรจำกัดพื้นที่นะครับไม่ใช่จำกัดเด็แบบตรงนั้นมันคนเยอะเกินไปนะครับมันก็จะเปิดไม่ได้นะครับมา เราก็ทำการเปิดให้กระรอก2ตัวนี้ให้ดูนะครับ เพื่อ โอ้ยมันได้ยากได้เย็นจริงๆนะครับโอ้ยนะ มา เปิดอีกกล่องนึงเอ้ยอีกหอยอีกไหนึง นี่แหละครับสำหรับตัวเลปิกเอ้ย เลปิคุณเอ้ย เลปิชานโอ้อะจำมันเถอะ ตัว unit ตัว OP ตัวนี้นะครับผมแนะนำเลยครับใครที่เข้ามาเล่นใหม่แนะนำไปหามาเลยนะครับแล้วก็ตัว buff นะครับเพียงแค่นี้ก็จะผ่านในทุกด่านนะครับแล้วเราก็จะมีเหรียญไปสุ่มหาตัวดีๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ ถ้าสนุกและชอบใจอย่าลืมกด Subscribe กดถูกใจและกดกระดิ่งด้วยนะครับ